นี่นะคะ เรากำลังจะต้มหน่อไม้ค่ะ ส่งไปให้คุณปทุมที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ใครที่ชอบกินหน่อไม้ ดอง หน่อไม้ป่านะ มีปีละหนแต่อันนี้เป็นหน่อไม้ปีละ ดองชนปีพอดี จะอร่อย อืมนี่เราต้มให้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะแพ็คส่งไปให้ มียาแก้ฝ้าไหม นี่ น้ำเดือดแล้ว ต้มในน้ำเดือดสักประมาณ ห้านาทีสิบนาที เขากล้ามขึ้นเลยเนี่ย ยายควรกับตาแว่นไปช้อปปิ้งพารากอน เลยต้องไอ้นี่เอง ร้อนมากเลย ไม่รู้เวลาโอ้ยขนหน้าแข้ง พ่อกับแม่เจ็ดสิบแล้วทำไมแกยกไหววะ
แปดลูก
ฮะ
แปด
เออพ่อแปดสิบแล้วอะ พ่อยังยกไหวเลยอะทำไมกูยกไม่ไหววะ เห็นไหมคนสมัยนี้แข็งแรงสู้คนแก่ไม่ได้เลย ว้ายเสียดาย กว่าจะดองได้เป็นปี มันจะกรอบอร่อยมากเลย เราต้มทีละครึ่ง ต้มเตาถ่านแล้วมันจะหอม ต้มแล้วเดี๋ยวเอาไปซีลส่งไว้ให้ ใครอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะซูริก ไปทานถ้าร้านอาหารไทยก็ไปทานได้ที่ร้านพี่วันดีนะ แต่ของพี่ทุมนี่ สายบุญสายบุญ วันนั้นเอาไปถวายวัด ทำบุญอย่างเดียวคุณปทุมบดี นางปทุมทิพย์ของพระอาจารย์เขา นี่ ปิดฝาไว้ ทิ้งให้มันเดือดแป๊บหนึ่ง แล้วก็คอยใส่ฟืนไว้นะคะ เดี๋ยวมันเดือดสัก สิบนาที ก็มาเปิดแล้วก็เอาขึ้นได้ แค่ต้มไม่ให้มันเฟื่อน เป็นไงคะ สุดยอดเลยค่ะ